จะบอกว่าปีนี้นะคะ ในเดือนเกิดของตัวเองเนี่ย ย่าต้อยรู้สึกจะโชคดีและมีความสุขมากๆ จากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ที่มอบความรักให้อย่างมากมาย และในบรรดาเพื่อนที่ต้องบอกว่าเพื่อนคนนี้มีแต่ให้จริงๆค่ะ ให้ตั้งแต่ยังทำงานอยู่ด้วยกัน ตลอดเวลาระยะของการทำงานหลายปีนะคะ มีความรู้สึกที่ดีต่อกันมาตลอด แล้วก็จะเป็นฝ่ายให้มาตลอดเหมือนกัน จนกระทั่ง วันนี้ วันที่ สามสิบ ตุลาคม เป็นวันที่เราเลือกตั้ง กรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ บริษัท ที โอ ที จำกัด ถึงแม้ว่าย่าต้อยจะไม่ได้ลงเลือกตั้งในครั้งนี้ แต่เราก็เป็นทีมงานที่เข้มแข็งนะคะ ผลของการเลือกตั้งเป็นที่พอใจ เพราะพี่ๆน้องๆมองเห็นถึงความสำคัญของการเข้ามาบริหารงานของสหกรณ์ว่าคนที่จะเข้ามาบริหารงานของเราเนี่ย จะต้องมีความรู้ความสามารถเหนือสิ่งอื่นใด ต้องมีประสบการณ์ค่ะ เพราะพี่ๆน้องๆของเราทุกคนฝากความหวังไว้กับกรรมการทุกๆท่าน และเจ้าหน้าที่ทุกคน ที่จะช่วยกันดูแลรักษาและบริหารเงินให้ ได้ผลตอบแทนกลับมาสู่สมาชิกทุกท่าน ทุกๆคน ทุกๆปี เป็นที่ชื่นชอบและถูกใจของทุกๆคนนะคะ ค่ะ นานๆเราจะเจอกันที นานเนาะ ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง นี่ปีหก หกสิบสามปีแล้วค่ะ หลังจากที่เราไปงานจัดงานเกษียณเนาะ อองค์กรจัดให้เราไปต่างจังหวัด หลังจากนั้นเราก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกเลย สุขภาพของแต่ละคนดูแลกันนะคะ แต่เพื่อนคนนี้มาเจอกัน ถึงแม้ว่าจะมีภาระผูกพันเยอะแยะ เราจะมาเจอกันแป๊บหนึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี และจริงๆแล้วการเจอกันก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับย่าต้อยนะคะ เอาของมาฝากเยอะแยะเลย เป็นตัวที่ทานแล้วสุขภาพดี ฟ้าทลายโจร กระชายขาว ให้ย่าต้อยดูแลตัวเอง แล้วก็ยังมี นี่ค่ะเจลล้างมือ ที่สำคัญ นี่ค่ะ ผ้าแมสค่ะ เค เอฟ เก้าสิบสี่ ซองหนึ่งมีตั้งสิบชิ้นนะคะ เอามาให้ย่าต้อย สี่แพ็คนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ สีหวานๆหลากสีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นห่วงสุขภาพของเพื่อน ก็เลยค่ะ สงสัย memory จะเต็ม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ย่าต้อยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ